ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมนะครับมารับจอบตอนค่ำๆครับ ฝนตกผึ่งเศร้าครับผมอากาศเย็นนิดหน่อยแดดกำลังออกครับผม นะครับตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าครับ มารับงานครับผมมา2คันนะครับผมมาจอห์นเดียร์นะครับ50แล้วก็คูโบต้า L5018 เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมพามาเบิ่งนะครับ คูโบต้า L5018 นะครับผมใส่ผานพรวนนาซ่าครับนี่ ผานหาครับผมของผมเป็นผานหา ผมรู้สึกว่า มัน ใส่ผานของนาซาเนี่ย มันเบารถครับผมนะครับรู้สึกว่ารถเดี๋ยวเด้อถามบางตอนน้องมันกลับมานะครับผมเสียงนี่แทบจะบ่ค่อยได้เหยียบเลยนะครับผมใส่รอบอยู่ประมาณ1,500นะครับผม 1,500น้อยๆนะครับ1,500 1,600นะครับผมบ่ได้ใส่รอบบ่ได้เลยรอบบ่ได้ใส่รอบสูงมาไดนะครับ แต่ว่ารถนี่เบาแฮงครับผมนะครับ ใส่ผานตัวนี้เข้าไปนะครับเบานะครับต่างกันหลายกับผานที่ผมเป็นผานเก่าผมนะครับผานที่ ตาสร้างนะครับที่มันเป็นกระทูนะครับกระทูแบบผานเบิกนะครับผม รถนี่เบาแฮงนะครับ ไทยนี่โคตรเบาเลย แต่ว่าน้ำหนักนะหางนี่เขาดีครับ ไถให้แนวสบายครับผม1,500 1,600ก็อยาก หนักน้อยนึงเพราะว่ามันกินเท่าละหลายผานนะครับแต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของความละเอียดนะครับสำหรับผาน6แต่ว่าผานหานะครับผมได้ในเรื่องของความลึกนะครับแล้วก็ ไถมันก็จะเข้าดีกว่าผาน6นะครับ แต่ว่าไฮเนี่ยนี่ละเอียดดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ครับเพราะว่าไฮเนี่ยเป็นไฮมันนะครับแล้วก็ เพิ่นใส่รถขุดมันนะครับขุดมันก็จะดินมันก็จะละเอียดกว่านะครับเฮางัดเอา เห็นไหมครับมันจะหาเบิดเลยนะครับผมนี่ รถนี่ใส่รอบเบาๆครับผมนะครับรอบประมาณ1,500 1,600นะครับ สบายเลย นะครับเสียงรถนี่บ่ได้ฝืดนะครับคือผานเก่าผานเก่านี่สู้ว่ารถฝืดนะครับความลึกก็พอๆกันนะครับไถประมาณนี้พอๆกัน ลึกเติบนะครับผม ถ้าผมเป็นจอห์นเดียร์ครับผมเสียงลั่นๆท่อปูครับท่อปูเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เบาแฮงครับผมรถนิ่งแฮง ผานหานะครับ24นิ้วของนาซานะครับผม ไถลึกนะครับผมไถได้ลึกดีนะครับแล้วก็เบารถนะครับ ไถดินทรายแนวนี้สบายๆครับผม โอ้มาแล้วจะพาไปเบิ่งไกลๆครับจะบ่ได้ยินเสียงเพราะว่าได้ยินแต่เสียงจอห์นเดียร์ นะครับ แทบจะบ่มีเสียงเลยนะครับบะหางนี่ เพิ่นเฮ็ดมาเบาแฮงนะครับเบารถแฮง นะครับแทบจะบ่ได้อันนี้เลย ฟังเสียงครับ เห็นบ่ รอบประมาณพันน้อยๆครับผม 1,500 1,600นะครับ เบิ่งครับ ดินก็สาดดีพร้อม ผาน 5 24 นิ้วครับ ของ NASA เบารถครับผม เบารถแฮงนะครับ เบิ่งให้เบิ่งความลึกนะครับผม กะลึก ลึกพอสมควรนะครับผม นี่เห็นบ่ ลึก ลึกอยู่นะครับผม ผาน 5 24 ครับ เพราะว่าผมที่เลือกผาน 5 24 ก็เพราะว่าหนึ่งคือหน้างานของผมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นงานไฮ่นะครับ ฝนตกมาเพิ่นก็จะบ่ค่อยใช้ผานบุกเบิก เพราะว่าหางไฮ่เก่าเพิ่นจะใช้สักผานพรวนนะครับ หลายกว่านะครับ นอกจากซะว่าพวกหินแห่พวกอันนี้ เพิ่นจะตั้งสิใช้ไอ้ผานบุกเบิกนะครับผม ไถนะครับ อันนี้ก็มารับจอบครับผมนะครับ เพิ่งดันกอไผ่แล้วทั้งคุณ 15 ไร่ครับผม แล้วบ่เนาะนะครับ มา 5 โมงสองคัน ทุ่ม 2 ทุ่มสิบ่แล้วบ่ <laughs> ใส่เกียร์สองไถครับคันนี้ คันนั้นเกียร์ B1 เกียร์ B1 ครับผม เร็ว มันเร็ว เพราะว่าทางบ้านผมนะครับ มันจะเป็นงานนี่ละ ประมาณนี้ละนะครับผม เป็นงานไฮ่นะครับ ฝนตกมาก็ใส่แต่ผานพรวนไถนะครับ แต่ว่าสำหรับบางเจ้าเพิ่นใส่ผานบุกเบิก เฮาก็ต้องใส่ผานบุกเบิกนะครับให้เพิ่นนะครับ แต่ว่าราคามันก็ต่างกันนะครับ สำหรับผานพรวนนะครับ ผมเฮ็ดไร่ละ 300 นะครับผม นี่ไถแบบนี้ละ 300 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผานบุกเบิกก็อีกราคาหนึ่งนะครับผม คูโบต้าผมเอาไร่ละ 400 นะครับ จอห์นเดียร์ผมเอาไร่ละ 5 เพราะว่าการไถลึกมันต่างกันนะครับ แล้วก็โครงสร้างผานมันก็ต่างกัน เพราะว่าไอ้นั่นน่ะมันจะไถเข้าลึกกว่านะครับ มันหนักกว่านะครับ กินแฮงรถหลายนะครับ เฮาก็ต้องกินตามในนี่แหละครับผม ในผลงานนี่แหละนะครับ แล้วก็คุณภาพนะครับ มาหาเฮ็ดคมครับผม จักหน่อยหนึ่ง ผานน้ำมันคมครับ โรงงานแรกนะครับ รถนี่เบาแฮงนะครับผม เบาแฮง สาดดินดีพร้อมนะครับ เดี๋ยวมันรอมันคมจักหน่อยหนึ่งนะครับผม ไปไถนานี่สบายๆเลย ราคาก็บ่สูงครับผม ผานอันของ NASA นะครับ ราคาย่อมเยาครับผม แต่ว่าประสิทธิภาพนะครับผม มันก็นี่ล่ะ ส่ำเห็นนี่แหละครับผม เบารถครับผมนะครับ จากปากผู้ใช้จริงนะครับผม เบารถแฮงนะครับ ผานนะครับ ใบผานมันก็ใส่ของตราม้าบินนะครับผม ตราม้าบินนะครับ ใส่ของดีให้เลย ม้าบินพีกาซัสนะครับ ไถเบารถครับผม นิ่งดีพร้อมนะครับรถ นี่ความละเอียดครับ <laughs> ฝนลงใหม่ๆครับ ฝนตกสองมื้อละนะครับ เปียกดีปานหยังครับผมนี่ เพิ่นก็สิใส่มันดีครับบาดนี้ ปลูกมันครับผม เซลบิ๊กก็สิปลูกมื้ออื่นนี่ล่ะ ครับ มาแล้วครับผม โอ้ ตัวนี้ 5 ไร่ครับ แต่ว่าต้นไม้บ่มีเลยนะครับ มีแต่เนี่ยต้นไม้ใหญ่นะครับ ไถสบายๆนะครับผม ได้งานเร็วนะครับ ถ้าเป็นไถแนวนี้ ฟังเสียงครับ รอบนี้รถบ่ฝืดเลยนะครับผม รถบ่ฝืดเลย นะครับ ถ้าผานคมจักหน่อยหนึ่งครับผม ไปไถนาเนี่ย เอ้ย สบายครับ ผานมันยังใหม่ครับ คมมันก็บ่มีเนาะ มันก็ต้องอันนี้จักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็บ่ได้เจียครับ ผมมีเวลาเจียนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่มีผานนะครับ ก็ลองเปิดใจนะครับ รับ NASA เบิ่งนะครับผม ผมบอกเลยว่าบ่มีผิดหวังนะครับผม เซลบิ๊กบอกคำไหนคำนั้นนะครับ บ่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ซึ่งราคาก็บ่ได้สูงแฮงครับผมนะครับ ราคานี่ ผมมักในเรื่องของราคานะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพนะครับผม นี่ โครงหนักเด้ครับผม NASA เป็นผานโครงที่หนักขนาดเลยนะครับ แล้วก็กระท้ายเพิ่นเฮ็ดมาเป็นแบบลูกปืนนะครับ คือจั่งของผานพรวนของแข่งดีนั่นแหละนะครับ โอ้ เฮ็ดมาอย่างดีเลยนะครับผม มันดีกว่าเป็นบูชธรรมดา ถ้าบูชธรรมดานะครับผมนะครับ ในบ่โดนครับผมนะครับ หลวมเร็วนะครับพวกนั้น โครงสร้างผานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผาน 13 นิ้วครึ่งนะครับ ปล้องผานนะครับ ระยะของผานนะครับ ผาน 5 แต่ว่ารถนี่เบาแฮงครับ นะครับ ก็ลองเปิดใจรับเบิ่งครับผมนะครับ ราคาก็บ่ได้สูงแฮงนะครับผม แต่เทียบกับค่ายอื่นก็ราคาก็ครึ่งต่อครึ่งหมดแล้วครับผมนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพนี่เหนือแน่นอนนะครับ เหนือกว่าแน่นอน ลองใส่เบิ่งครับผมนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่มีนะครับผม บ่ว่าจะเป็นว่า 22 นะครับ 24 26 นะครับ เพิ่นมีเบิดเลยนะครับผมนะครับ สำหรับผาน NASA ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้เซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับผม หรือว่าคอมเมนต์นะครับผม ที่ถ้าเซลบิ๊กผิดพลาดหม่องใดนะครับผมนะครับ ก็ลองเสนอมานะครับผมนะครับ เดี๋ยวปรับปรุงแก้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เซลบิ๊กนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ หรือว่าเป็นผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ไว้นำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ